ดูเรื่องของจะบอกเป็นสงกรานต์หรือเป็นการเมืองดีอันนี้
ได้ทั้งสองอย่าง
<laughs> ไปดูคุณทักษิณบ้างฮะคุณทักษิณไปที่เชียงใหม่ตั้งแต่เมื่อวานแล้ว
ค่ะ ค่ะ
วันนี้ก็มีภารกิจกันแล้วด้วยฮะตั้งแต่ช่วงเช้าเห็นบอกว่าตอนเช้าเมื่อวานไปกินเลยนะ
ค่ะ ข้าวมันไก่
วันนี้ข้าวซอย
ข้าวซอย
บรรยากาศตั้งแต่เช้าเปิดภาพเข้ามาเลยฮะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ โอ้ก็แหมคนมารับนะคะอุ่นหนาฝาคั่งแล้วก็เห็นบอกว่ามีนักการเมืองคนอื่นๆนะคะก็มาร่วมทำบุญกันเห็นบอกว่าเมื่อเช้าเนี่ยขึ้นดอยไปค่ะเป็นดอยสุเทพเนาะ
อันนี้คือดอยสุเทพใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็มีภาพตอนไปกินข้าวซอยด้วยนี่จะสังเกตเห็นว่าคุณทักษิณสามารถ
ค่ะ
คุกเข่ากราบจุดธูปจุดเทียนไหว้พระได้แบบปกติ
ค่ะ คล่องแคล่วค่ะ
คล่องแคล่วแข็งแรงขึ้นคนเห็นก็รู้สึกว่าสบายใจ
ค่ะ
ใช่ไหมหลังจากนั้นก็มีการเข้าไปพบกับพระเจ้าอาวาสใช่ไหมเจ้าอาวาสของพระธาตุดอยสุเทพ
ค่ะ
นี่ภารกิจตั้งแต่เช้าฮะ
อืม
อันนี้ทุกคนเห็นกันไปหมดแล้ว
ค่ะ
ตัดภาพนี้ฮะ ตอนนี้กราบพระ
ค่ะ
ไหว้พระ
อืม
ก็แข็งแรงนะ
ค่ะ
ทุกคนก็จะจับตาแหละอันนี้ต้องบอกว่าทุกสื่อก็พยายามจะจับตาแล้วคนก็จับตาว่าเอ๊ะทำไมคุณทักษิณแข็งแรงเร็ว
ค่ะ
คุณทักษิณตอบไหมเรื่องความแข็งแรง
ก็บอกว่าพอได้มาอยู่ข้างนอกแบบนี้ได้อยู่กับครอบครัวมันสบายใจพอมันสบายใจมันมีกระจิตกระใจในการออกกำลังกายมันก็เลยหายป่วย
ส่วนอีกนิดนึงที่คุณทักษิณทิ้งท้ายเอาไว้แล้วก็ให้สัมภาษณ์กับสื่อบอกว่าปีหน้าคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตรอาจจะกลับเมืองไทย
ค่ะ ค่ะ
บอกเดี๋ยวปีหน้าได้มีโอกาสคุยกับปูยิ่งลักษณ์บอกปีหน้าได้มีโอกาสมาทำบุญร่วมกันสงกรานต์ปีหน้าน่าจะได้มีโอกาสมาเจอกัน
ค่ะ อืม
อาจจะเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าสำหรับการจะกลับเข้าประเทศอีกนิดนึงฮะคุณผู้ชมมันมีบรรยากาศช่วงค่ำที่ผ่านมา
ค่ะ
วันนี้เห็นบอกว่ารัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยตบเท้าไปที่บ้านเหรอ
ใช่ค่ะเห็นบอกว่าไปทานข้าวเย็น
หรือไปที่ไหนนะบอก ร้านอาหาร
กันไปทานข้าวเย็นกันค่ะแล้วก็เหมือนกับมาทานข้าวเฉยๆรดน้ำทำหัวเฉยๆเพราะว่าพอมีรัฐมนตรีมาโอ้โหจะปรับครม.หรือเปล่า
นี่ โอ้ย ดูชื่อรัฐมนตรีหน่อยได้ไหมฮะวันนี้ผู้สื่อข่าวอาจจะแซวบอกโอ้มาขนาดนี้ปรับครม.เลยมั้ยเพราะมีกระแสข่าวเรื่องการปรับครม.รัฐมนตรีที่เดินทางมาร่วมรับประทานอาหารกับคุณทักษิณชินวัตรเนี่ยบอกเป็นรัฐมนตรีฝากฝั่งของพรรคเพื่อไทยนำโดยนายแพทย์ชลน่านหมอชลน่านแหละฮะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มีคุณสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรัฐมนตรีคมนาคม นางมนพรใช่ไหมฮะรัฐมนตรีช่วยคมนาคมคุณสุรพงษ์รัฐมนตรี คมนาคมแล้วก็คุณชัยยาคุณประเสริฐมากันเยอะมากผมนับเนี่ย12
ค่ะ
13 ชีวิตอะฮะ
อืม
คุณสุทินคลังแสงก็มา
ใช่มาค่ะ
แล้วมันดันมีข่าวเรื่องจะปรับคณะรัฐมนตรี
หลายท่านที่บอกมีข่าวว่าอาจจะหลุดจากเก้าอี้ตัวเดิม แล้วก็มาในวันนี้แต่บอกว่ามาทานข้าวมารดน้ำดำหัวผู้หลักผู้ใหญ่ไง
ไม่ได้เกี่ยวข้องกับการปรับคณะรัฐมนตรีแต่อย่างใด
ค่ะ อืม
หลังจากทานข้าวกันเสร็จทุกอย่างก็จบไป แล้วตัดภาพไปดูช่วงค่ำหน่อยได้ไหมฮะเมื่อสักครู่ผู้ที่ผ่านมาผู้สื่อข่าวเราแจ้งมาว่าคุณทักษิณชินวัตรเองมีการเดินทางไปที่
ค่ะ
ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งใช่ไหม
ค่ะ ค่ะก็คือ
เมย่า
เมย่าคือวัยรุ่นแหล่งรวมวัยรุ่นเชียงใหม่
โอ้โห มาแล้วฮะเห็นเสื้อใช่ไหมฮะโดดเด่นนะฮะลายหัวใจ
ค่ะ
ตัดภาพไปชัดๆหน่อยได้ไหมฮะชัดๆหน่อย ไปสาดน้ำสงกรานต์
อืม ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้วบอกว่าก็ยังได้รับกระแสนิยมที่ดีนะ
ค่ะ
มีกลุ่มวัยรุ่นที่ไปเที่ยวงานสงกรานต์แล้วคนแน่นมาก โอ้โหนี่ฮะ75 ปีแล้วเหรอ
75แล้วค่ะ
ไปเที่ยวสงกรานต์ไม่ค่อยเห็นภาพนี้บ่อยมากเท่าไหร่
ค่ะ
อ่ะ อันนี้บรรยากาศเชียงใหม่ ไปดูอีกฝากฝั่งหนึ่งกันบ้าง
ได้ค่ะ
เคยอยู่ด้วยกันแต่ตอนนี้ต้องบอกว่าสีเป็นสีส้มกับสีแดงถูกไหม
ค่ะ ค่ะ
ไปดูที่ขอนแก่นนะฮะขอนแก่นวันนี้คุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ประธานที่ปรึกษาหัวหน้าพรรคก้าวไกล
ค่ะ
ก็เดินทางไปที่นั่นเมื่อวานเนี้ยไปที่หนองคายแล้วก็ไปอุดรเสร็จสับปุ๊บวันนี้ตั้งแต่เช้าก็คือไปขอนแก่น
ใช่ ค่ะ ค่ะ
แล้วตัดไปดูตอนค่ำเลยได้ไหมฮะ
อืม
วันนี้เขาไปทำบุญตอนเช้าไปไหว้ผู้หลักผู้ใหญ่เสร็จสับหลังจากนั้นเดินทางไปที่เทศกาลนะเทศกาลดอกคูณเสียงแคนหรือถนนข้าวเหนียวนั่นเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
บรรยากาศเป็นยังไงบ้างฮะเห็นบอกว่าไปร่วมทำคลื่นมนุษย์ใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็นคลื่นมนุษย์ไร้แอลกอฮอล์ค่ะนี่พอไปถึงโอ้ยชาวบ้านชาวช่องต้อนรับอย่างดี
ไหนฮะไหนฮะ
นี่นี่นี่
คุณพิธาอยู่ไหนฮะ
อยู่บนเวทีค่ะ
นี่ฮะบรรยากาศคุณพิธาเห็นบอกว่าหลังจากนั้นก็มีการเดินไปร่วมภายในงานด้วยเห็นบอกมีชาวบ้านชาวที่เขาไปเล่นน้ำสงกรานต์น่ะ
อืม
นอกจากคุณพิธาไปร่วมคลื่นมนุษย์ที่เป็นไฮไลท์ของขอนแก่นแล้ว
ค่ะ อืม
ยังมีการนี่
อืม
โอ้โห
โอ้โหสาวกรี๊ด
น่า
ค่ะ
เดี๋ยวค่ำกว่านี้ผู้สื่อข่าวจะแจ้งไหมอะคุณทักษิณจะไปเล่นน้ำแบบนี้ไหมจะลง
ตอนนี้คือเดินไปนั่งพักที่ร้านกาแฟแล้ว
อ๋อบรรยากาศอาจจะต่างนิดนึง
ต่างกัน
เอามาเป็นสีสันให้ดูแล้วกัน